ชาวราศีพฤษภ อาจารย์หมอช้างทำนายช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เตรียมตัวรับโชคลาภดวงดีงานเด่น เงินคล่องโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ชีวิตร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐี และจะมีข่าวดีข่าวใหญ่3เรื่องด้วยกัน สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภเข้าสู่ช่องชยันโต Channel อาจารย์หมอช้างทักบอกชาวราศีพฤษภ ช่วงระยะเวลากลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนี้ ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านขยับเข้าใกล้กับคำว่าเศรษฐี มีดวงชะตาชีวิตที่ดี การงานเด่นการเงินคล่องตัวโชคลาภวาสนายังคงเข้าข้าง ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว ถึงช่วงระยะเวลาฤกษ์ยามงามดีเป็นฤกษ์ดีมีชัยของชาวราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงสิ้นเดือน เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ชีวิตของท่านจะถูกห้อมล้อมด้วยทรัพย์สินเงินตรา ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม และเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่ดีที่สุดยังคงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะชาวราศีพฤษภ ท่านได้รับแรงอิทธิพลทรงพลังจากดวงดาวใหญ่ทั้ง3ดวง ที่ได้เคลื่อนย้ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดวงดาวที่ได้เคลื่อนย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร หรือดาวศุกร์ที่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่2สิงหาคมที่ผ่านมานั้น และชาวราศีพฤษภท่านยังคงได้รับอานิสงส์ได้รับผลกระทบในสิ่งที่ดีจากดาวพระเกตุ ที่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้ง3ดวงดาวได้มาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงโชคลาภวาสนาของท่านยังคงเข้าข้าง และยังคงมีหลากหลายเรื่องหลากหลายราวที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่าน และจะมีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้น ทางช่องของเราได้คัดสรรเรื่องราวที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านเกือบ 100% และเรื่องราวเหล่านั้นจะนำโชคลาภเข้ามาสู่ตัวของท่าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองอีกราศีหนึ่ง เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด และเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือ 3 เรื่องราวที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีพฤษภ มีดังนี้ ข่าวดีข่าวใหญ่เรื่องแรกที่มีโอกาสและมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงช่วงปลายเดือนนี้ ถ้าหากช่วงนี้ท่านมีเรื่องให้หนักใจและอึดอัดใจ และยังทำให้ท่านนั้นคาอกคาใจมานานแสนนาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาทำให้ชีวิตของท่านพบเจอแต่อุปสรรค การงานการเงินไม่ราบรื่น สิ่งเหล่านี้ก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาและหาทางออกได้ ถ้าหากพูดถึงช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ชีวิตของท่านลำบากพอสมควร เรื่องที่ท่านนั้นได้ประสบพบเจอ บางครั้งบางคราวเหมือนชีวิตของท่านเดินไปถึงทางตัน แต่ท่านก็ดิ้นรนเอาตัวรอดจนมาได้ถึงทุกวันนี้ แต่ตัวของชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ตัวของท่านไม่สามารถเก็บเงินไว้อยู่ได้ ท่านมีความคิดที่จะเก็บเงินไว้สักก้อน เพื่อที่จะเก็บไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่ก็มีปัญหาจากสิ่งต่างๆเข้ามาให้ท่านนั้นเดือดร้อนทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เดือดร้อนจากคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้างคนในครอบครัวของท่าน เขาเหล่านั้นจะนำเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาให้ท่านนั้นได้รับรู้ ตัวของชาวราศีพฤษภท่านไม่สามารถนิ่งเฉยได้สำหรับเรื่องแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้างของท่าน ท่านจะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ถือว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ชีวิตของชาวราศีพฤษภท่านเหนื่อยและหนักพอสมควร หลังจากช่วงกลางเดือนสิงหาคมได้ผ่านพ้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสร้างปัญหาให้ท่านนั้นคาอกคาใจและอึดอัดใจพอสมควร ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ปัญหาเหล่านั้นก็จะได้รับการแก้ไข และชาวราศีพฤษภ ท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเกื้อหนุนตัวของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่านหลังจากนี้ ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และบุคคลในครอบครัวของท่านที่คอยแต่สร้างปัญหาให้ท่านนั้นทุกข์ใจ และก็ไม่เคยช่วยอะไรในตัวของท่านเลย หลังจากนี้ เมื่อตัวของท่านได้แบกรับภาระหนี้สินไว้เพียงลำพัง พวกเขาเหล่านั้นจะเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาแบ่งเบาภาระหน้าที่ของท่าน ถือว่าดวงชะตาชาวราศีพฤษภในช่วงที่จะถึงนี้ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในจุดที่ดีที่สุด ความอดทนอดกลั้นไม่เคยทำร้ายใคร ชีวิตของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความดีในตัวของท่านอย่างแน่นอน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอันใกล้จะถึงนี้ ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ลำบากเหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ข่าวดีข่าวใหญ่เรื่องที่สองที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าสิ่งไหนที่ท่านได้รอคอย ท่านก็จะได้สมใจดังปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ระยะเวลาได้ผ่านพ้นช่วงกลางเดือนสิงหาคม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรอ สิ่งไหนที่ท่านพึงปรารถนาอยากได้ สิ่งเหล่านั้นท่านจะสมใจดังปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าสิ่งที่ท่านได้เคยติดประกาศป้ายขายเอาไว้ เช่นประกาศขายอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่นที่ดิน และหลังจากช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะมีผู้คนให้ความสนใจสิ่งที่ท่านได้ติดประกาศเอาไว้ ท่านก็จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต สมใจปรารถนาของท่าน และยังคงสมหวังกับยอดที่ท่านได้รับ ท่านก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หรือแม้แต่ตัวของท่านกำลังมองหางานทำ หรือท่านได้ไปสมัครสอบแข่งขันในหน้าที่การงานต่างๆ เมื่อถึงช่วงระยะเวลาประกาศผลสอบแข่งขันของท่าน ท่านจะเป็นหนึ่งในนั้น เป็นผู้ที่มีรายชื่อได้รับคัดเลือก ถือว่าช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่ในช่วงที่พีคสุดๆ ชีวิตของท่านอยู่ถูกที่ถูกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ารูปเข้าร่าง และชีวิตของท่านหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือกิจการงานของท่านเป็นอย่างดี พวกเขาเหล่านั้นจะคอยเมตตาเกื้อหนุนในสิ่งต่างๆที่ท่านได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานการค้าการขายที่เป็นธุรกิจเป็นของท่านเอง เขาเหล่านั้นจะคอยช่วยนำเสนอกิจการงานของท่านไปสู่โลกกว้าง ส่งผลให้กิจการงานของท่านเดินอยู่ในทิศทางที่ดีและไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง กิจการงานของท่านก็จะทำกำไรดีเป็น10เท่าตัว ถือว่าสิ่งที่ท่านได้รอคอยที่อยากจะประสบความสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นเดินมาถึงวันของท่านเป็นที่เรียบร้อย นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของชาวราศีพฤษภเดินเข้าใกล้กับคำว่าเศรษฐีทุกๆวัน ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเจ็บ และจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ลำบากเหมือนที่เคยผ่านมาอย่างแน่นอน สำหรับข่าวดีข่าวใหญ่เรื่องที่ 3 ที่มีโอกาสและมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ท่านจะได้รับโชคลาภวาสนาแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านยังคงได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่อง และโชคลาภวาสนาที่ท่านจะได้รับ ท่านก็จะได้มาจากบุคคลที่ท่านนั้นไม่รู้จัก หรือบางครั้งอาจจะได้มาจากคนที่ท่านรู้จักก็ตาม เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านถูกโฉลกกับลูกหลานด้วยซ้ำไป ถ้าหากช่วงนี้มีลูกหลานท่านได้บอกใบ้คำเป็นตัวเลข หรือได้หยิบจับสิ่งของที่นับเป็นชิ้นเป็นอันได้ ให้ท่านนั้นลองเสี่ยงทายเสี่ยงโชคดู ช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตโชคลาภวาสนาเข้าข้าง ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าหากท่านได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปในสถานที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการไปร่วมงานที่เป็นสิริมงคล ถ้าหากมีบุคคลแปลกหน้าเข้ามายัดเยียดเลขหรือเข้ามายัดเยียดลอตเตอรี่ใส่มือของท่าน ให้ท่านนั้นรีบรับมันเอาไว้ไม่เป็นการเสียหาย บางครั้งดวงชะตาชีวิตของท่านอาจจะสมพงกับบุคคลเหล่านั้น ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภ ท่านมีดวงดาวทั้ง3ดวงดาวมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ส่งผลให้โชคลาภวาสนาของท่านโดดเด่นกว่าราศีอื่นอย่างมาก และยังคงเป็นราศีที่น่าจับตามอง ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นกับท่านได้ทุกเวลา ถ้าหากคนไหนได้ประสบความสำเร็จไปแล้ว ถือว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นคนที่สร้างกรรมดีไว้ตั้งแต่อดีตชาติเอาไว้มาก ท่านก็จะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเร็วกว่าปกติ หลายสิ่งหลายอย่างเอื้ออำนวยให้กับชาวราศีพฤษภ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างค่อนข้างที่จะเป็นใจ ถือว่าช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภเลยก็ว่าได้ ท่านก็จะร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทั้ง3เรื่องราวดีๆมีโอกาสและมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ทางช่องของเราได้คัดสรรและหยิบยก3เรื่องราวหลักๆนี้มาถ่ายทอดให้กับชาวราศีพฤษภได้นำไปใช้และนำไปปฏิบัติ เพราะชีวิตของชาวราศีพฤษภได้ขยับเข้าใกล้กับคำว่าเศรษฐีมากยิ่งขึ้นทุกๆวัน คำทำนายที่หมอช้างได้ทำนายเอาไว้ถ้าหากชาวราศีพฤษภคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคล ให้ทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง เพื่อที่จะให้ตัวของท่านนั้นได้รับแต่พลังงานดีๆและพลังงานคลื่นแห่งบุญจะมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่าน ให้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับตัวของทุกท่าน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ